ตอนนี้ไปที่ชมตังใจฟังธรรมเทศนาการฟังธรรมเทศนาในรู้จักความหมายเทศนาอะไรที่พระองค์เทศนาก็าดีหรือครูบาอาจารย์เทศนาก็าดีความประสงค์ท่าประสงอะไร พุทธศาสนาที่พระองค์สอนนั้นสอนให้เห็นทุกขสอนให้จักทุกไม่ได้สอนอะไรทั้งหมดสอนทุกทางนั้นนั้นซึ่งเป็นต้นเหตุของโลกที่โลกจะเกิดขึ้นมาก็มเพรามีทุกข์ ต้นเหตุของทุกของโลกนะั้นคือตัวทุกข์นี่ได้สอนที่ไหนตรงไหนก็เทศตรงไหนก็เทศเทศเรื่องทุกข์นั้นเพราะอะไรเพราะคนเราเกิดขึ้นมามันมีทุกข์อยู่แล้วทุกคนจึงให้เห็นตามเป็นจริง ทุกสิ่งทุกส่วนที่เราเกิดเ้นมาในได้อวัยวะท,ทั้งปวงหมดล้วนแต่มีทุกประจาไปทั้งนั้นพระองค์ยังสอนให้เห็นตามเป็นจริงมีแขนมีขามีหูมีตามีอวัยวะท,ทุกชิ้นส่วนล้วนแะเต่ทุกประจาไปนทางนั้น แต่คนเราไม่มองเห็นตาก็เป็นทุกข์หูก็เป็นทุกข์จมูกเลียงกายก็เป็นทุกข์อยวะวัวาวะทุกขิ้นส่วนทุกข์ทั้งนั้นไม่ทุกข์ยังไีมันเกิดคือมาตั้งอยู่แล้วก็ต้อง กระทบกระเทือนนีนเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็ต้องแปรปวนไปต้องดับสูญเป็นที่สุดนอกจากนั้นอีกตาหูจหมูกรียงกายมันกระทบอิทธาลมสิ่งที่พอใจสิ่งที่ยินดีชอบใจ นั่นก็จำความดีนั้นติดไว้ในใจอยู่เสมอจะยืนเดินนั่งนอนไปมานือตั้งหลายปีล่วงแล้วไปตั้งหลายปีก่อนนึกคิดถึงอยู่เสมอในการนึกคิดนั้นไม่ใช่เป็นความสุข ต่ความหลงของคนนะเข้าใจว่าสุขคือคิดถึงอารมณ์ของเก่ามันเดือดร้อนเป็นทุกข์โวนกระไว้ก็ทซับกระสายนั่นเรียงว,ว่าเป็นทุกข์ตัวมันก็เป็นทุกข์อยู่แล้วตาหูจหมูกลิ้นไกย มีตาก็มีโลกไว้สำรับให้เจ็บให้ขัดตาต้อตาแดงมีโลกไว้จาไว้นั่นท่านหน่อยจะขูโลโคร,รวมเรียกว่าโลกให้ตามีหูก็มีโลกไระจาอยู่ในตัว มีจมูกมีลีน้นมีกายกายิ่งมากมายเยอะเจ็บปวดนนนี่อะไรทุกอย่างโลกแสกโลกซึมโลกไปจาตัวโรคแสกโลกซึมคือมันจอนมาเป็นไข่เป็นวัดเป็นวัดเป็นไอ ก็จะพาทุกอย่างมันจอนมาเมื่อที่จะขนานานะ่ะส่วนโลกของมันเองทันด้นเกิดมามันได้โลกในตัวอยู่แล้วเจ็บปวดเมื่อยนั่นนี้ต่างๆเป็นโลกทั้งนั้นเป็นทุกข์ทั้งนั้นแก่เท่าจะลาสำรุดชุดทรง มันโลกไปจำม,มันทั้งนั้นแหะโลกทั้งหลายแล่วนี้แหละมันยากที่คนจะมองเห็นเโดยจะมากมองขามเคมีตาเข้าใจว่าตาได้เห็นสิ่งที่ดีที่ชอบมีหน้าเพื่อเพื่อเดเินใจ พอชอบใจลืมคิดถึงเรื่องกลงกุ่มกระทำมีหูไม่จะหูไม่ดีไม่กายก็เพลินตาหลงตาลืมมองกลุ่มกระทำมีดีก็ต้องมีชั่วเท่าเกันนั่นแหละนี่ยิ่งจะร้ายคนชั่วทั้งิ่งจะร้าย่าดีตั้งอี อย่างมีตานี่ยมองเห็นสิ่งสรารพัดทั้งปวงหมดถ้าไม่มีตาก็าไม่เห็นรูปเอิดเพลินจเจริญใจทนั้นสิ่งเพลินเจริญใจนั่นแหะมันทุกข์ในนั้นเนี่ย,นนยความเจริญใจนั้นคือความทุกข์นั่นแหละมันจเจริญตรงไหน ชอบใจต้องใหญ่เป็นรูปสวยรูปงามๆรูปที่หน้าเพิดเฟินเนจเริญใจอความเพิดเฟินเนจเริญใจนั้นตัวนั้นแหละคือตัวทุขแต่เราไม่เห็นเราเห็นว่าสุขแต่ย่าที่ปลายฝังมันไปติดไปข้องไปพกวพัน เป็นยินดีเพื่เพเพอเถนนะ่อนนั่นแหละความทุกข์เพิินกับทุกข์ตาเห็นเป็นสิ่งที่เราเพิดอเพินจเจริญใจชอบใจอันนั้นก็เห็นทุกข์แล้วกลงกันข้ามอีกถ้านี้ไม่เห็นนะค่านี้ เสียดายคิดถึงเรื่องอันที่เห็นนั้นอันที่เจระใจที่ชอบใจนั้นนั้นเลยยิ่งทุกข์ญ่นอกจากนั้นอีกอันใดตามาค่อยบำรุงบำเลอรักษาการเจ็บการป่วยเล็กนใน้อยเอาแว่นมาสวมไว้สายตาสั้นบง สายตาไม่เห็นสว่างสายตาสั้นเรียกว่าเป็นโรคอันหนึ่งนั่นนะประจามีแล้วนะ่จะทา,าง,งเอาแวกามาใส่มาสวมเมื่อไม่มีแว่นมันก็ไม่เห็ยินหูก็เหมือนกันเมื่อไม่ได้ยินเสียงก็เอาเครื่องมาใส่คานทหารว่ามม่มีเครื่องใส่มันก็ไม่ได้ยิน นั่นเลยมันโกงมันข้ามมันไม่ใช่สุขมันเป็นทุกข์ยังร้ายกว่านั้นอีกเมื่อมันทุกข์ทัเรามีหูได้ความสุขสบายมีตามีหูได้ความสุขสบายเวลาวมันเสื่อมเวลาวมันเสีย เวลาเรนีกดมีกาเจ็บตาเจ็บแสนสาหัสทันงวองได้มาไม่รู้จากเจ็บเวลามันได้มามันเจ็บเวลามันเป็นมาเวลามันป่วยมาเจ็บจนกระทั่งร่องควนขางเจ็บหูก็เหมือนกันเจ็บฟันก็เหมือนกันยิงแล้ว เ้ามองเห็นได้ความดีในที่มันยังว่าทันเจ็บเข้าใจว่าสุขเวลาทุกขมันทุกข์าร้กว่าสุขนั่นอีกให้มองลุ่งกันค่าจะไปเห็นได้ทายเดีย <c oughs> <c oughs> ไวไม่ว่าทั้งมดที่ได้มานี่เหมือนันนั้นน่ะ ให้คิดเอาเองตาหูจหมูกเลี้ยงกายใจให้คิดเอาเองคําว่ากายม,มันมัดทางกายมัดทุกสิ่งทุกอย่างรวมในในกายนั้นเป็นโครคไข้ภัยไข้เจ็บตแตงสารพัดทุกอย่างมันหมดมันต้องทุกเดือดร้อนคนเราเมื่อจะตายมันต้องเดือดร้อนเต็มที่ กระซับกระสายกระวนกระวายเดือดร้อนเต็มที่ที่เขาเรียกว่าทาาแตกคันตับกระซับกระสายดินหลนจนเต็มที่แล้วก่อดเมื่อทาาแตกมันกรหมดมันก็หมดกระวนกระวายนั้นไม่รู้สึกเลยเลยนันตอนนั้นมันจะตายแล้ว ทำไมนันก,กัวงก็ไายไม่ตายหรอกมันยังรู้สึกอยู่พอหมดแล้วก็หมดความรู้สึกตาย <c oughs> <c oughs> ทำยังไงล่ะคะนี่มันจำเป็นทุกคนและเกิดขึ้นมาตั้งแต่พระพุทธเจ้ามเป็นต้นมาพรมชญาศาสตา์ยอดเยี่ยมของโลก ท่านก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันท่านเห็นแล้วท่านเห็นจริงแล้วท่านจึงสอนพวกเราเพื่อให้พวกเราเห็นตามท่านแล้วจะเอาไปไหว้ไหนนะทุกคนเอาไปไหว้ไอ้ก็ไมไม่มีใครรับหรอกว่าฝากใครไว้ก็ไมรับจะไปซื้อไ้ขายเข้าก็ไมเอา ทุกคนมันมีอยู่แล้วทุกคนเรื่องทุกทั้งหลายแล้วนี่เอาไปซื้อไปขายมันก่อนไปเพิ่มทุกข์เขาอีกสิทุกอันหนึ่งแล้วก็ทุกสองทุกสามเข้ามาเพิ่มเขิอกมันก็แย่สิไม่มีใครร่ำเจาก้อนทุกกองทุก เมื่อผู้องค์เห็นเช่นนั้นแล้วจำเป็นจะต้องเข้ามาค้นข้าเห็นตัวทุกตามเป็นจริงดังที่ว่านี่ฉน,น,น,นเห็นทุกตามเป็นจริงแล้วความสุขของพระองค์นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องส่วนสุขของจิตเพราะเห็น ทุกทั้งหลายเหล่านั้นเป็นของเบิกบานทุกข์ก็เป็นเรื่องของทุกข์ส่วนจิตได้เป็นเครื่องเบิกบานอยู่ในใจเพราะเห็นสภาพตามเป็นจิตพระองค์ยังให้เห็นตามตอนนั้นจริงอยู่แหละเมื่อยังมีชีวิต คือมีวิญญาณสัมผัสรู้ได้รู้ต่างๆมันจะไม่ให้ทุกไม่มีท่านทาไม่ทุกพระองค์เย้าก็ไม่มนิพพานนั่นแหละการที่จะน,นิะพพานเนี่ยขราพเจามันทุก์น้่นะทุกถึงที่สุดและแต่ทุก,กอน,นั้นไม่ได้เบียดเบียนพระองค์ ข้อเห็นตามเป็นจริงเพ่งพิจนาเห็นตามเป็นจริงพระองค์ยิ่งพนจากทุกข์ได้เราลองดูสิท่านทัดตั้งสติพิจนาเห็นทุกข์ตามเป็นจริงแล้วทุกข์นั้นจะไม่ทับถมใจของเราเลย สติตัวนั้นล่ะเป็นของดีเด่นขั้วมดทุกสิ่งทุกอย่างสตินั้นให้คุณถ่ายเดียวไม่มีทุกข์เวทนาสัญญาสังขารนิยญญานโอดทั้งนั้นเวทนาความเจ็บปวดไม่อยู่ดีสบายถ้ยอยู่ดีสบายก็ดีไ้่ชิเฉยก็ดีในเมื่อมันชิ่เฉยก็เฉยอยู่หรอ แต่หากว่ามันจะกลับมาเป็นเวทนาสุขทุกข์เขาลั้งยิ่งไลยพวกเก่าอันนมันกลับไปกลับมาไม่เหมือนสติสติตัวน,นี้ถ้าหากว่าควบคุมให้อยู่แน่วแน่ในมีสติอยู่แล้วจะตั้งมันทาวนันจะตลอดเวลา สัญญาความจดจาําก็เช่นเดียวตั้งขาเนียนยานกับเป็นเดียวต้องปรุงต้องแต่งสารพัดพยิ่งทาให้มากมายทําให้ทุกมากก็อีกกว่านั้นอีกพาะมีขันห้าเหล่านี้แหละมันยังทุกมากเมื่อพระองค์เมื่อเอาสติไปตั้งไว้ในขันห้าส่วนใดส่วนหนึ่งในรูปเวทนาสัญญาสังขาเน,นียนยมันรู้เท่าเข้าใจตามจริงแล้ว ความทุกข์จะไม่ครอบงำจิตมันยากเหมือนกันถ้าจะพูดทุกข์มีอยู่แต่ไม่สามารถจะครอบงำจิตมันยากพูดตรงนี้นยากที่จะเข้าใจเห็นได้ตนเองเมื่อ,อไรแล้วนั่นเนี่ยอ๋ออย่างนี้เราจึงจะพูดได้ออกากไปอ๋อคือมันมนะทฤษฎีจึงว่าเรนี้เสียหาย ยิ่งั้งไว้มากเท่าไรสติเข้มแข็งก็่ายไม่ให้อารมณ์ทั้งหลายนั้นมาย่ำยีเบียดเบียนได้ตั้งมัน่นอะไรยิ่งได้ความสุขมากพุทธศาสนานี้รวมมุงที่สติแห่งเดียว เทศมากหลายกเท่าไรก็เอาเถอรวมบนที่สติแห่งเดียวอระมาเดนะสัมปารดธาท่านทั้งหลายจึงยังคทรงะมาณิยังควาอเถิดคึอความไม่ประมาอเดชสติอันเดี้เรื่องทั้งหลายนั่นมันเป็นเรื่องปรุงแต่งเรื่อง ไปตางกิเลสเครื่องยุ่งเหยิงกาเมกิเลสทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นก็เพราะไม่มีสติมีวันทั้งหลายจะเกิดขึ้นก็เพราะไม่มีสติอารมณ์ทั้งหลายเกิดที่อามันจะท่าทางหกก็เพราะไม่มีสติข้อติสีไม่พอมีก็ไม่พอ สติก็ไปแท่งพิจารณาแล้วเรื่องนั้นหลายนะ่ะหายหมดยังเหลือแต่สติอันเดียวสติกับจิตเลยเข้าไปอันเดียวกันสติคุ้มจิตอันไว้ที่แรกที่มันดิ้นโลนวุ่นวายต่างๆคือตัวจิตดิ้นโลนคุ้มอยู่นั่นแหละไม่ให้มัน ส่งออกนอกคุนมอยู่ในที่เดียวในจนกระทั่งมันอยู่สติตท่านั้นเลยเข้ามาจิตจะเข้ามารวมสติไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวนั่นแหละตรงที่ยังจะเห็นของจิน่นทุกทั้งหลายที่อธิบายทั้งหมดจะเห็นเป็นตรงนั้นเน่ะ นำทายยังไม่ได้ถึงตรงนั้นกราบใดมันก็ยังหลงเชื่อตามมันเดีอยวต่อหลอดเวลามันยุส่งเสริมให้เห็นดีเห็นชอบให้เชื่อมันตามมันแล้วก็หลงตามมัน มันตีตั้งมันนได้สิ่งเดียวแล้วเขาถอนจากมันมาสติก็จิตลวงเข้าไปแ้แ้เลยเป็นอิสระในตัวจะมองเห็นสิ่งชั่วทั้งหลายที่เป็นมานั้นเป็นของหน้าทุเรศทุรังเป็นของหน้าเบื่อหนายเป็นเหตุในจิตสลดทั้งเล่ เทสนาตอนนี้นะที่พูดไปทั้งหลายลนั้นที่ว่าไม่เห็นไม่ดูไม่เข้าใจตามเป็นจริงอันนี้นเราเท,ที่เราไม่มีสมาธิฮัดสมาธินแน่แน่ว่าที่ให้มันเต็ม สมาธิมีความแน่วแน่เป็นหนึ่งนั่นเรียกว่าสมาธิท่านไม่เห็นสมาธิปลาบใจแล้วไม่เห็นตามที่จริงราบ <c oughs> มันเคยเพลิดเพลินรุ่มหลงมัวเมามานมนาจะเ,เกิดมาได้แต่หลายภพหลายชาติยากที่จะทำใจให้อยู่เป็นสมาธิได้ เหตุนั้นมาจึงมาเห็นตางเป็นจริงถ้าไม่เห็นตามเป็นจริงก็คนก็หลงหมัวเมาอยู่ตามเรื่องถ้าทั้งหลายที่มันเวียนวไหยแต่เกิดกับก่อเหตุเอานี้และมันทำสมาธิให้เป็นหนึ่งแมวแน่ลงไปยิดออกจากสมาธิเราจะพิจารณาเห็นชัดตามเป็นจริง จึงจะตัดกระแสความประวนกระวายเกี่ยวของกบันมะพวงมดพ้นจากทุกข์ได้พระพุทธเจ้าท่านสอนดักสอนหนาสอนสมาธิภาวนาให้เข้าถึงหลักสันหนึ่ง ตัง้งงหลังกันหนึ่งแล้วตั้งมั่นอยู่ด้วยสติใจยังเป็นหนึ่งแล้วมีสติทุกเมื่อจะคิดจะนึกจะติดตองอะไรต่างก็เห็นตัวมันอยู่รู้ตัวมันอยู่มันคิดดีหรือคิดชั่วคิดยหยาบละเอียดนะจะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ความชุ่วมันเป็นของน่าเกลียดตึงกลัวมันต้องชำระนั่นสิความดีมันเป็นเหตุน่เพลิดเพลินคินในทางที่ชอบมันก็เป็นเหตนึงเพลิดเพลินสนุกสนานเลือกความดีนั้นเขาใครใจยังไม่อยากได้ รักษาไว้แต่ติดมันเห็นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาคิดชั่วแวบ,บเดียวเสนอมันก็เห็นเป็นโทษใหญ่โตโหดถากม,มันก็มีแต่ความดีความชั่วกับความดีมันหักล้างขึ้ยู่ในตัว เมือ่อหักล้างขึอนในตัวเห็นชั่วมากเข้าไปมันก็หักล้างมากความชั่วนั่นออกไปออกไปมันจะเหลือได้ความดีของเความถุกสบายเกิดในที่นั้นนั่น,นแหละเราฝึกหัดอบรมนิสัยของเราอบรมใจของเราตรงนั้นน่ะให้มันละชั่ว้าให้เห็นความ ฝึกหัดนิสัยใจสันดานของเราให้มันค่อยดีขึ้นด้วยการลบล้างกันอย่างนี้เมื่อจิตเป็นสรรมาธิแนวแน่แล้วอย่าไปอยากรู้อยากเห็นนั้นมันหักรู้คือมาเองคิดเป็นสมาธิไม่แค่มันอยู่ตลอดเวลาอยู่พักหนึ่งหรือชั่ ผู้เชื่อข่าวแล้วมันจะต้องออกส่งสรายไปตามเรื่องส่งสายไปมันเห็นตาเป็นจริง,งนะสวนี้ไม่เหมือนเมื่อไห่ฝึกขนอบรมเมื่อไม่ฝึกขนอบรมมันก็ส่งสายเหมือนกันแต่มันเพลินมัวเมากับควมมันส่งสายไปไม่ทราบว่าดีหรือชั่วการฝึกขนอบรมแล้ว มันดีเต็มที่เข้าถึงจิตเป็นอารมณ์เดียวแล้วมันส่ายออกไปคาวนี้มันเป็นเรื่องสายแต่หาปัญญามันเกิอดอุบายปัญญา <c oughs> มันยังสามารถรู้แจ้งเห็นจริงจริงนั้น,น,นได้ เห็นหนาเดียงว่าฝึกหัดตรงสมาธินี่แหละให้มันคงจะได้มากเท่าใดไม่มีประมาณสมาธิมันมากกันเถอะไม่มีประมาณเราไปใช้ไปสอยสิน,น่งต่างๆเดี๋ยวหมดไปสมาธิไม่พอเดี๋ยวหมดไปได้วันหนึ่งวันหนึ่ง เราหัดสมาธิไม่มันน้อยใช้ไปเลยวันหนึ่งเลยไม่เหลือให้มันเหลือทีวันหนึ่งมันเหลือไว้ทีนี้่จะหน่อยส้าชมไว้ทีจึงเรียกว่าภาวานาทำคงเพียนสมาธิไม่มีมันก็ไม่ใช่ทำภาวานาคงเพียนเลยทีไม่เหลือไว้ หาเงินหาทองก็ลองดูสิหาว,วันใช้วันมันก็หมดแล้วไม่มีเหลือหาไว้เหลือไปวันหนึ่งเดือนนิดเดือนหน่อยมันก็หลายวันเท่งกับมากสะสมจนก็นยังค่อยมีค่อยรวยขึนเข้ามาที่ก็ชิ้นด้านวันศักดิ์อ้าวตั้งใจทำความเปลี่ยนทำภาวนนาทบ